อ่ะทักทายหน่อยค่ะอแมนด้าแล้วก็คุณจุ๋มจิ๋ม
สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนแรกไม่ตื่นเต้นเลย พอพอใกล้จะเดินมาแล้วรู้สึกตื่นเต้นมากเลยเหมือนเหมือนกลับไปประกวด
หรอ ตื่นเต้นใช่ไหม
สุด
สุดๆใช่ไหมคะอ่ะคุณจุ๋มจิ๋มทักทายหน่อยค่ะ
ๆ ก็สวัสดีแขกผู้เกียรติทุกท่านสื่อมวลชนทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณที่วันนี้มาร่วมงานกับเราเนาะแล้วก็เป็นการเปิดตัวครั้งแรกของพวกเราสองคนด้วยครับ
คำถามแรกเลยค่ะอ่าคำถามแรกเลยถามอแมนด้ากันก่อนที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นผลงานของอแมนด้าหลากหลายบทบาทนะทั้งนักแสดงพิธีกรด้วยใช่ไหมแล้วก็เป็นนางงามด้วยที่มีแฟนนางงามเนี่ยเยอะมากๆแล้วเวลาทุกครั้งเวลาปรากฏตัวคือสวยฉ่ำมากแต่ว่าคราวนี้มาเป็น เอ็น ดี ความรู้สึกไงบ้างคะ
คือความรู้สึกตอนแรกที่คุยกับจุ๋มจิ๋มอะสำหรับตัวด้าเองด้ามีคำว่านางงามอยู่ในสายเลือดเนาะเราเองก็ประกวดมาหลายเวที ประกวดจบแล้วเราก็เป็นแฟนนางงามคนหนึ่งที่คอยติดตามคอยเชียร์เอ่อตัวแทนประเทศไทยทุกคนทุกปี เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเหมือนแบบคุยกันว่าในเมื่อวงการนี้เข้าแล้วมันมัน
ค่ะ
ออกไม่ได้
มันออกไม่ได้เลย
ออกไม่ได้
ก็เลยแกล้งๆคุยกับจุ๋มจิ๋มว่างั้นก็เข้าเลยไหมล่ะแต่แต่เป็นการเหมือนแบบพูดเล่นกันค่ะใช่
เออ อ่าพูดเล่นเหรอนี่พูดเล่นเหรอคะ
ไม่ไม่ตอนนั้นพูดเล่น
อ๋อ
ใช่ตอนนั้นพูดเล่น
อ๋อ
ใช่
กัน
แล้วอยู่ดีๆก็มีโอกาส
โอเค
ค่ะ
แล้วจากการพูดเล่นวันนั้นไปยังไงมายังไงกลายเป็นเรื่องจริงได้คะ
คือจริงๆแล้วอะต้องบอกก่อนว่าคืออแมนด้าเนาะในฐานะที่เคยผ่านการประกวด หรือเป็นตัวแทนของประเทศไทยไปประกวด
ค่ะ อืม
เขาก็จะมีประสบการณ์ในด้าน
อืม
นางงามหรือว่าผู้เข้าประกวดที่อยากเดินบนเวทีแบบไหนหรืออยากเก็บตัวแบบไหนส่วนเราในฐานะที่อยู่เบื้องหลังการประกวดมาโดยตลอด
ค่ะ
แล้วก็เรารู้ว่าในฐานะแฟนงามอีกหนึ่งอย่างนะคะก็คือรู้สึกว่าเราอยากดูแบบไหน
อืม อืม
แล้วการจับมือกันในครั้งนี้มันเลยทำให้รู้สึกว่ามันจะมีทั้งตัวแทนของผู้เข้าประกวดและทีมงานที่อยู่เบื้องหลังด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นปีหน้าสนุกแน่นอน
อืมเนาะเมื่อกี้คือแอบเห็นภาพทีมแล้วนะคะ strong มากจริงแล้วเวลาเปิดตัวมาเนี่ยทุกท่านคือกรี๊ดมากๆทีนี้ถามหน่อยพอเปิดตัวมาแบบนี้แบบ grand แบบใหญ่แน่นอนคนดูเขาคาดหวังกลัวกระแสแบบพี่ๆกระเทยไหมจะตีกลับอะไรเงี้ย
คืออย่างที่บอกไปว่าด้ามาทำตรงนี้เนี่ยด้ามาทำด้วยด้วยความตั้งใจ เพราะฉะนั้นทุกทุกอย่างที่จะทำออกไปอะค่ะคือมันมาจากใจเราแล้วทุกคนพร้อมทุ่มเทมากเรามีทีมงานที่มีคุณภาพทั้งที่บอกไปว่ามีทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง ไม่ว่ายังไงผลงานของเราอะอย่างที่คือมันจะเป็นผลงานที่ดีที่สุดของเราที่เราสามารถจะทำได้ค่ะยังไงก็ฝากทุกคนติดตามด้วยแล้วก็แล้วกัน
โอ้โหขอเสียงปรบมือให้กับอแมนด้าด้วยนะคะนี่คือความตั้งใจเลยนะคะแล้วก็สะสมประสบการณ์มาอย่างยาวนานนะพร้อมที่จะส่งตัวแทนที่เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยเนาะไปคว้ามงมามิสเนี่ยเราได้แล้วใช่ไหมแล้วก็เรามองหามิสคนที่สองนะที่คว้ามงใหญ่แล้วก็มิสเตอร์ด้วยนี่แหละเราลุ้นกันนะคะถามพี่จุ๋มจิ๋มนิดนึงคือจุดเริ่มต้นของ โปรเจกต์เนี้ยที่มาเริ่มต้นกันเนี่ยจริง ๆ แล้วยังไงคะพี่ย้ำอีกสักนิดนึง
คือจริง ๆ แล้วอะอย่างที่แมนด้าพูดเลยว่าวันนั้นนะเหมือนช่วงที่เราไปเที่ยวกันเนาะแล้วก็เป็นช่วงที่มันเป็นการประกวดนางงาม แล้วเราเป็นสองคนที่แบบติดตามนางงามตลอดเวลามากๆ แล้วก็ก็อย่างที่บอกว่าเราพูดกันเล่นๆว่าแบบ วงการนางงามอะมันเข้าแล้วมันออกยากอแมนด้าก็เลยบอกว่าถ้าเราออกไม่ได้อะแล้วก็เข้าไปอีกสักรอบจะเป็นอะไรไป
ค่ะ อืม
เราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากทำตรงนี้เมื่อโอกาสมันมาถึงแล้วว่าเราก็เลยอยากทำทุกอย่างที่เรามีไม่ว่าจะเป็นความสามารถหรือประสบการณ์ที่เรามีอะเราก็จะใส่เต็มในปีหน้าอย่างแน่นอนค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
คือเราเห็นช่องทางมันเห็นโอกาสที่เปิดค่ะ เราก็เลยเหมือนทักไปหาเอ่อเจ้าของเวทีใช่
ค่ะ เออ ก็กลายมาเป็นงานวันนี้นะคะ พี่ยุมจิ๋มคะแล้วอะไรที่ทำให้แบบเรารู้สึกรักในวงการนางงาม
คือต้องบอกว่าเหมือนนางงามมาอยู่ในสายเลือดเราเลยเราเราโตมากับคำว่าการประกวดนางงามแล้วเราก็รู้สึกว่าเออเวลาเราดูนางงามอะเราได้เห็นหลายอย่างบนเวทีมากๆเห็น performance ที่มันสนุกเห็น speech ที่มันได้เห็น attitude หรือว่าการสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนนะคะ
อืม
แล้วพอเราได้มีโอกาสได้เข้ามาอยู่เบื้องหลังการประกวดจริงๆอ่ะเรารู้สึกว่าการประกวดมันไม่ใช่แค่การประกวดความสวยอย่างเดียวอะ
ค่ะ
เราได้เห็นเบื้องหลังของที่แฟนๆนางงามที่ไม่เคยได้เห็นแต่เราได้เห็น เรารู้สึกว่าเราจะเอามุมตรงนี้ที่ทุกคนไม่เคยได้เห็นอะได้เห็นกันไปเลยจะๆแล้วก็มันน่าจะสนุกมากในปีหน้า
อืม เฮ้ยอันนี้ดีอ่ะเพราะที่ผ่านมาเวลาเราประกวดนางงามเนาะด้าคนจะแบบถามว่าอุ๊ยนางงามก็แค่แบบเดินมาสวยๆจริงๆมันมากกว่านั้น
ใช่
มันมันเหนื่อยมาก
มันเหนื่อยมาก
ใช่
นะอืม
มันเหนื่อยมากแล้วคือไม่ใช่แค่ตัวนางงามเองนะคะที่เหนื่อยคือทีมหลังบ้านอ่ะเราต้องใส่เต็มอ่ะเราไปเป็นตัวแทนประเทศเราจะน้อยหน้าได้ใช่ได้ที่ไหนใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
ให้อยากให้อแมนด้าเล่าประสบการณ์นิดหนึ่ง
อ๋อก็
เราสู้มาขนาดไหน
มากค่ะ <laughs> ในทุกๆด้านเลยบางคนอาจจะมองว่าโหนางงามก็แค่แบบขึ้นไปยืนสวยๆบนเวทีแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีมากกว่านั้นมากๆเลยถ้าให้ยกตัวอย่างนะคะในประเทศไทยใน
ค่ะ
ช่วงที่ประกวด Miss Universe Thailand คือในช่วงระหว่างการเก็บตัวเนี่ยบางคืนแทบไม่ได้นอนเลยตื่นเช้ามาตีสองตีสามเพื่อที่จะมาแต่งหน้าทำผมกองนั้นหกโมงเจ็ดโมงเช้าทำกิจกรรมทั้งวันแล้วกิจกรรมเนี่ยไม่ใช่ว่าแค่ไปอยู่เฉยๆนะคะ
ใช่
อืม
ต้องมาพร้อมกับ energy ความสดใสรอยยิ้มให้ดูเหมือนแบบเมื่อคืนเรานอนมาแปดชั่วโมงแล้วก็ต้องวนลูปอยู่อย่างเงี้ยประมาณเดือนหนึ่ง
ค่ะ
คือทุกอย่างอ่ะมันมาพร้อมกับความอดทนแล้วก็มันไม่ได้แค่ตัวนางงามด้วยนะคะแต่ว่าทีมนางงามด้วยทีมหลังบ้านคือทุกคนเหนื่อยหมดแต่ทุกคนพร้อมสู้
ใช่ อืมเนี่ยแหละค่ะก็เรียกว่าสะสมประสบการณ์เนาะแล้วเราก็พร้อมที่จะคายตะขาบเนาะให้กับตัวแทนคนไทยนะคะที่จะเป็นความหวังของประเทศของเราไปคว้ามงใหญ่มานั่นเองนะคะคือทุกท่านคะถ้าเกิดพูดถึงเวทีเอ่อ Supranational Thailand เนี่ยจะมีกิมมิคหนึ่งแล้วก็เป็นกิมมิคที่เป็นเวทีเริ่มต้นก็คือการ challenge จับคำถามขึ้นมา randomly ขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นี่เรามาทดสอบ เอ็น ดี เรากันหน่อยไหมในเมื่อทั้งสองท่านผ่านการประกวดมาแล้ว
ทำไมวะ
<laughs> ดีไหมดีไหมดีไหมคะดีไหมคะ ดีอ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดบอกว่าดีนะ เราจัดเต็มให้ สิบ คำถามนะคะ สิบ คำถาม เออ เอาใครก่อนดีอแมนด้าไหม
จุ๋มจิ๋มช็อตไหมปะ
จุ๊บจิ๊บโอ๊ย
เธอช็อตก่อนเลย
อ่ะ โอเคค่ะ เอาเลยค่ะอแมนด้าเริ่มก่อนเลยค่ะ
เอาแมนด้าแมนด้าก็ได้แมนด้าก็ได้นี่ค่ะ
ต้องมีเพลงอะไรก่อนไหมคะ คำถามคืออ่าคำถาม เป็นไปได้ไหม หน้าใหม่ ไม่มีดีกรี ผู้มีตำแหน่งติดตัวมาจะมีสิทธิ์มง เออทวนคำถามไหมคะ
โห ขอเป็นภาษาอังกฤษเอาเลยเอาเลย
ภาษาจีนได้ค่ะ
<laughs> เอ่อเป็นไปได้ค่ะ แล้วก็อยากจะบอกทุกคนว่าทุกคนที่มาเวที Miss and Mister Supranational Thailand เนี่ย Set Zero หมดเลย ถึงแม้ว่าคุณจะมีดีกรีมาอยู่แล้วก็อาจจะไม่มงก็ได้ อาจจะเป็นคนใหม่ที่ไม่เคยผ่านเวทีไหนเลยก็ได้ที่มาประกวดแล้วก็ได้มง คืออยากจะบอกกับทุกคนว่ามาประกวดเนี่ยให้มาพร้อมกับความมั่นใจ ความสู้ แล้วก็ทำให้พวกเราเห็นว่าคุณนี่แหละคือคนที่เหมาะสมที่จะได้ตำแหน่งนั้นไปค่ะ
อืมนั่นแหละ เพราะฉะนั้นก็คือลบ mindset ไปเลยว่าแบบ
ใช่
อุ๊ย เธอเป็นนางงามประกวดเดินสายเธอได้มงมา ฉันต้องชนะมันไม่ใช่ เรา to be fair นะคะ เพราะฉะนั้นคือเราวัดกันหน้างาน
ใช่ นะ
ใครเจ๋ง ใครเลิศ ใครมีของมาเถอะ มานะคะอ่ะคุณจุ๋มจิ๋มค่ะ ขอบคุณอแมนด้าค่ะ
ตายละ
ทำไมเหงื่อตกคะเนี่ย ไม่น่าจะเหงื่อตกแล้วมั้ง ขอบคุณค่ะ มาคำถามคือ ถ้าต้องเลือกระหว่างสาย speech กับ performance จะเลือกอะไร
ถ้าสำหรับจุ๋มจิ๋มนะคะก็คือเลือกใส่
ค่ะ
performance แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าก่อนที่เราจะ speed เราต้อง performance ก่อน แต่ไม่ใช่ว่าเดินสับมากแต่ว่าไม่สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้เลยอ่ะอันนั้นเราก็ไม่สามารถให้มงได้ เพราะฉะนั้นนะปีหน้าทุกคนจะได้ดูเวทีที่แบบสับมากๆค่ะ
อืมรอดูอ่าทราบนี่คือความคาดหวังนะ เพราะเมื่อกี้ถามพี่ๆสื่อไปแล้วนะคะ คาดหวังให้ทุกคนอยากเจออะไรที่แบบจึ้ง แล้วก็ปัง
จิบดูเดินให้เขาดูหน่อยค่ะ
อะไรนะ
เดินลองเดินหน่อยดิลองเดิน
เดินให้เขาดูหน่อย
เลยเหรอ
อยากสับสับเร็ว อยากเป็นยังไงคะสับสับคำถามเร็วสับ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 เอาสับสับเออ
คืออะไรนะ
โอ้เซรั่มดารามาก เออ เลิศนะคะ เออ ดีค่ะอ่ะ ไปต่อค่ะ
ได้
เชิญคุณด้าค่ะ คำถามคือถ้ามีผู้ที่สนใจจะลงประกวดปีนี้กำลังติดตามอยู่อ่าฝั่งนี้ไลฟ์กันอยู่ใช่ไหมคะฝั่งนี้ไลฟ์กันอยู่นะคะ บอกได้ไหมคะว่าเรากำลังตามหาคนแบบไหน คนที่คุณต้องการเป็นแบบไหนคะคุณ
ต้องการคนจึ้งค่ะ
คนจึ้งค่ะ
ใช
จึ้งพอหรือ่เปล่า
ต้องใช่ต้องการคนจึ้งคนเลิศอยากหาคนที่มีความมั่นใจ คือไม่ได้มี type เลยนะคะ ว่าจะต้องหน้าตาประมาณนี้สูงประมาณนี้สีผิวแบบไหน คือเราไม่ได้สนใจเรื่องแบบนั้นเลย แต่เราอยากเห็นคนที่มั่นใจ
อืม
เดินแล้วทำให้เรามองได้อะเป็นคนที่มาพร้อมกับความตั้งใจที่อยากจะได้มงกุฎ
ค่ะ
ทำให้พวกเราและทีมงานทุกๆคนเห็นว่ามงกุฎนี้คู่ควรกับคุณ
อืม
และเราจะให้มงนั้นเลยค่ะ
เออ อะไรนะจ๊ะ
สนใจนะคะ
อ่าไอจี
อ่าฮะ ไฮดี้สนใจไหมคะ
สนใจไหมคะ
ไอจี้บอกว่า road to เลย
โรทูเลยเหรอ
โอ้แฮชแท็กนี้ใช้ได้กับทุกที่นะ ใครจึ้งมา Road to เลยค่ะ ขนมขนม นี่ไง วันนี้ขนมมาด้วยฮัลโหลขนม
สนใจไหมคะทรีนา
สนใจไหม สนใจไหมคะ เออเป็นไปเท่านั้น ฉันชอบแฮชแท็ก Road to มากเลยไปได้ทุกที่นะคะ เออลดลงก่อนได้เปรียบนะคะอ่ะต่อเลยค่ะคุณจุ๋มจิ๋มค่ะ
ผมยืนตรงนี้ติดไหม
ทำไมถึงต้องเลือกมาทำเวที Supranational Thailand คะต้องต้องเดินก่อนตอบไหมคะ
พักก่อน
อ๋อให้พักก่อน
อ่าเอาจริงๆทำไมถึงต้องเลือกเวทีนี้เนาะเพราะว่าจริงๆเราก็มองหลายเวทีมากๆแล้วก็เราเราก็ชอบทุกๆเวทีเลยแล้วก็เวที Supra มันทำให้เราที่เรามาเลือกอะเพราะว่ามันมีการประกวดเรื่อง challenge การแข่งขันต่างๆตลอดการประกวดเพราะฉะนั้นอะเรารู้สึกว่าเรา create หลายๆอย่างให้มันสนุกได้ตลอดการประกวดอะไม่ใช่แค่การมาเก็บตัวแล้วรอ final เพราะฉะนั้นอะปีหน้ามันจะเป็นการแข่งขันตลอดเวลา คือจากตารางเนาะขอแอบกระซิบก็คือค่อนข้างที่จะแน่นมากๆในการเตรียมตัวก็คือเพราะฉะนั้นปีหน้าเห็นอะไรแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะสนุกอะ
หรอ
ความมันความสับความสนุกแน่นอนค่ะ
จริงๆ นั่งยืนสัมภาษณ์ตุบจิบตรงเนี้ยคือดูอยากเล่ามากนะ
อ่ะ
แง้มสักหน่อยไหมคะ อยากรู้เหมือนกันเลย พูดมาสักขนาดนี้
คือจริงๆอ่ะผู้เข้าประกวดปีหน้าขอแค่ขอมั่นใจ
เออ
คือเต็มที่กับการประกวดในทุกวันทำให้เราเห็นว่าเขาควรจะได้มงกุฎนั้นแล้วก็จริงๆเขาจะได้โชว์ศักยภาพศักยภาพในหลายๆด้านมากๆในการประกวดในปีหน้าเพราะฉะนั้นอ่ะมันจะแบบเต็มไปด้วยความแบบความสามารถของผู้เข้าประกวดต่างๆแล้วก็ได้โชว์ศักยภาพจริงๆด้วยในปีหน้าครับ
อืม ค่ะ อืม โอ้ดีมากเลยค่ะ พี่ติเตรียมลงแล้วนะคะ เตรียมลงประกวดเพราะเมื่อกี้สัมภาษณ์พี่ติบอกว่าพี่มั่นใจอย่างเงี้ยดีไหมคะ ดีไหมคะ อ่าคำถามต่อไปค่ะ มีอยู่สิบคำถามนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วคนที่ชนะจะมีโอกาสที่จะได้ไปต่อยอดในวงการบันเทิงเหมือน National Director หรือเปล่า
มีแน่นอนค่ะ แล้วเราก็ไม่ได้มองว่าจะต้องเป็นแค่คนมงด้วย ทุกคนที่เข้ามาประกวดเดี๋ยวเราจะดูว่าแต่ละคนเนี่ยเหมาะ หรือว่าเขาอยากจะไปในทิศทางไหน ไม่ว่าจะเป็นโมเดล เป็นศิลปิน
ค่ะ
หรือว่าอยากจะเป็นอาสาช่วยสังคม
อืม
คือเราจะพยายามทำเอาศักยภาพของเขาออกมา แล้วก็ทำมันให้ดีที่สุดค่ะ
ค่ะ
แล้วก็แบบสำหรับเรานะเรารู้สึกว่าไม่แน่ปีหน้าเราอาจจะมีในอนาคตเราอาจจะมีนักแสดงที่มีชื่อเสียงหรือนักร้องที่มีชื่อเสียงหรือว่าสายโมเดลที่มีชื่อเสียงสร้างชื่อเสียงในประเทศไทยได้จากเวทีเราก็ได้ครับ
ค่ะอืมนั่นแหละนะคะ เดี๋ยวเราลองลุ้นกันนะคะ คือที่แน่ๆเนี่ยเจ๊ดันสองคนเนี่ยสองท่านอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ มีทั้งประสบการณ์ความรู้ connection ทุกอย่าง เพราะฉะนั้นอย่ารีรอค่ะ มาประกวดคุณมั่นใจ คุณจึ้งคุณมาเลยอ่ะเชิญต่อเลยค่ะ ถึงคำถามก็จะเยอะนิดนึงนะคะ ฝากไลฟ์ยาวๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะอ่าคำถามต่อไปนะคะ เรียกได้ว่าเป็นการพลิกบทบาทจากนางงาม ผู้ทำนางงาม สู่การเป็นแม่ทัพคนสโอ้โห นี่รู้เลยกระเทยเขียนในสคริปต์เนี่ยสำคัญในการบริหารกองประกวด คิดว่าอะไรคือคุณสมบัติที่ดีของการเป็น National Director
เอ่อคิดว่าเป็นเรื่องของ empathy ค่ะความเห็นอกเห็นใจแล้วก็เป็นเรื่องของ
ดิฉันคิดว่าผู้นำต้องมี empathy นะคะ
ความตรงไปตรงมาแล้วก็ความแฟร์ค่ะ
เออยังไงคะ ตรงไปตรงมายังไงมันต้องแบบ
คือการตรงไปตรงมาก็คือใครที่ทำโชว์ให้เราเห็นว่าเขาแสดงได้ดีที่สุดหมายถึงว่าเอ่อแสดงศักยภาพให้เราเห็นว่าเขาควรจะได้มงกุฎอ่ะเพราะฉะนั้นก็ควรได้ไปเพราะฉะนั้นเวทีเราไม่มีแบบล็อกมงแน่นอน
อืมเออ ก็สบายใจ เออ จริงๆคำถามเนี้ยเนาะเพราะว่าแบบสายนางงามนะ แม้แต่แคนดิเดตพี่เลี้ยงทุกคนเขาจะคุยกันว่าเอ้ยเวทีนี้ล็อกนู่นนี่นั่นใช่ปะคุณมาเวทีนี้นะคะเวทีนี้เขาบอกเลยว่าเขาไม่ล็อกมงเขาเลือกคนที่มีศักยภาพแล้วก็มั่นใจ เพราะฉะนั้นถ้ามีของย้ำอีกรอบมาเถอะเนาะคือได้ไม่ได้คือไม่เป็นไรมันได้ประสบการณ์อยู่แล้ว แล้วเราจะเห็นว่าด้วยการที่เราอยู่ในวงการนางงามนะด้าเราจะเห็นแคนดิเดตทุกคนเวลาเขามาร่วมปั๊บเนี่ยเขาเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปในทางที่ดีแล้วก็ progress ไปในทางที่ดีด้วย
อืม
เนาะนะคะก็จะได้เป็นอีก choice หนึ่งนะคะ
เป็น choice หนึ่ง
เออนะคะก็ลองดูสนุกสนุกทุกคนอ่ะไปต่อเลยค่ะสิบคำถามค่ะ
ค่ะเหลืออีกสี่นะคะทุกคนอย่าเพิ่งเบื่อ
ขอบคุณค่ะ อ่ามา มีความคาดหวังอะไรมากกว่ากันระหว่างมงแรกของฝั่งผู้ชายหรือว่ามงสองของฝั่งผู้หญิงคะเดี๋ยวเดี๋ยวถามเดี๋ยวถามคนดูก่อนคนดูอยากได้ อยากได้มงสองผู้หญิงหรือว่ามงแรกผู้ชายคะอยากได้มงคู่
อยากได้มงคู่เห็นไหมคะ ทุกคนเขาพูดแล้ว อยากได้มงคู่ เรามาทำตรงนี้เราก็อยากได้ตัวแทนที่ดีที่สุดเพื่อที่จะไปประกวด แล้วก็มันจะโก้แค่ไหนถ้าส่งทั้งหญิงและชายแล้วได้มงทั้งสองด้วย
เออเนาะเราเออเราก็อยากได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะต้องเลิศเลิศอย่างงี้ใช่ไหมคะอ่ะไปต่อเลยค่ะ ในมุมมองของคุณคิดว่าอะไรจะทำให้ Supranational Thailand สามารถก้าวไปได้ไกลมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมก็คือได้มงคู่นั่นเองนะคะ <laughs> ไม่ใช่พูดเล่น
จริงๆก็สำหรับเราเนาะเราเชื่อว่า เป็นเรื่องของ new generation ค่ะ ก็คือการที่มีเจนใหม่เข้ามาทำงานในวงการนางงาม แล้วก็คือการที่มี new generation อ่ะมันคือเราได้เห็นแง่บางทีในคนรุ่นใหม่อาจจะได้เห็นแง่มุมต่างๆ ที่มันแตกต่างออกไปอะค่ะ มันจะทำให้วงการนางงามพัฒนาขึ้น แล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนหรือผู้แขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่อยู่ในนี้ด้วยที่จะทำให้พวกเราไปไกลได้มากกว่าเดิมค่ะ
ใช่ คือ คือเมื่อสักครู่เนี้ยไปถามแล้วแหละ ว่าพี่ๆเขาคาดหวังอะไร คือทุกท่านตรงเนี้ยค่ะเขาเป็นสื่อเนาะ แล้วเขาก็ติดตามวงการนางงามอยู่ในพลวัตตรงเนี้ยมานานบางท่านคือเกินสิบปี แน่นอนว่าอยู่ตรงนี้เราอยากจะเห็นอะไรใหม่ๆ เพราะฉะนั้นความคาดหวังอยู่ที่คุณสองคนแล้วนะคะ รับรองจึ้งแน่นอน อ้าว อีกสองคำถามค่ะหยิบขึ้นมาเลยค่ะ อายุประสบการณ์การเป็น National Director ของเราน้อย แล้วกลัวไหมว่าผลงานของเราจะสู้กับเวทีอื่นไม่ได้ อุ้ยเรายังเด็กอ่ะ นี่คือเวทีแรกที่เรามาเป็น เอ็น ดี เราจะสู้กับเขาได้ไหมคะ
เอ่อในคือด้าไม่เคยมองว่าอายุเป็นอุปสรรคในการทำงานเลยค่ะ แต่ว่ามาทำตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้มันดีที่สุดให้ผลงานออกมาให้ทุกคนเห็นแล้วภูมิใจในตัวแทนประเทศไทยของเรา เพราะฉะนั้นก็ฝากติดตามผลงาน Miss and Mister Supranational Thailand สองพันยี่สิบห้า แล้วกันค่ะ แล้วก็จะทำให้ทุกคนเห็นว่าอายุไม่ใช่อุปสรรคแน่นอนค่ะ
นี่ อายุเป็นเพียงตัวเลขเท่านั้น เดี๋ยวคอยดูกัน อะไรนะ เซรั่มนาราอ๋อล้านขวด เดี๋ยวนี้มันมีมีใหม่ๆเลิศๆมาให้เยอะเนาะ อ่ะคำถามสุดท้ายค่ะคุณยูจิน จะว่าอย่างไรถ้ามีคนมองว่า Supranational Thailand ต้องเลือกนางงามที่สนิท คนที่รู้จักมาก่อน จะมีปรากฏการณ์ล็อกมงหรือไม่
เอ่อเอาจริงๆเลยนะ คืออย่างที่เราบอกไปข้างต้นว่าเราไม่มีล็อกมงแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเอ่อใครที่ทำได้ดีที่สุดเขาก็ควรจะได้ไป เพราะว่าในในการที่เราอยู่เบื้องหลังทั้งหมดเราเห็นความเหนื่อยของแต่ละคนความสู้ของแต่ละคนอ่ะถ้าเราจะมาล็อกให้ใครคนใดคนหนึ่งเพื่อที่คนหนึ่งที่ตามฝันอยู่อ่ะแล้วเขาทำได้ดีอ่ะมันก็รู้สึกว่ามันไม่แฟร์กับเขาแล้วเรารู้สึกว่าคนนั้นคนที่ทำได้ดีที่สุดควรจะได้ไป
อืม
แล้วก็ในฐานะ
อ๋อในฐานะของผู้เข้าประกวดเหมือนกันด้ารู้ว่ามันมันเหนื่อยแค่ไหนในการที่จะประกวดครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ถ้ามันมีการล็อกมงอ่ะก็อย่างที่บอกไปว่ามันมันไม่แฟร์ด้าคิดว่ามันไม่โอเคก็เลยไม่ไม่ล็อกอยู่แล้วค่ะ
นี่แหละค่ะ ก็เป็นประสบการณ์ที่เราสั่งสมมาเนาะ เรารู้ว่าเราจะส่งคุณค่าดีๆยังไงนะคะ กลับคืนสู่สังคมนะคะ ก็เป็น New Gen New เอ็น ดี อ่ะนิดนึง วันนี้เรามีสปอนเซอร์มาด้วยอยากให้อ้อนหน่อย อ้อนสปอนเซอร์หน่อยนะคะ คือการประกวดในครั้งนี้ทั้งสองท่านเนี่ยรวมทั้งทีมเนี่ยตั้งใจกันมากๆ แล้วก็อยากจะทำให้การประกวด Miss แล้วก็ Mister Supranational Thailand เนี่ยกลายเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ที่ทุกท่านเนี่ยไม่เคยเห็นมาก่อน เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญเลยคือการสนับสนุน วันนี้เรามีพี่ๆสื่อมวลชนนะคะที่มาช่วยกันมาผลักดันกันมาขับเคลื่อนกัน ให้วงการนางงามของเราเนี่ยมันก้าวขึ้นไปสู่ world class ยิ่งขึ้นไป อยากจะให้อ้อนสปอนเซอร์หน่อยค่ะ เริ่มที่อแมนด้าก่อนเลย
โอเคค่ะ ก็อยากจะฝาก Miss and Mister Supranational Thailand ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ คือเรามาทำเวทีนี้เนี่ย เรามาด้วยใจแล้วเราก็อยากจะทำมันให้เต็มที่มากๆเลย แล้วก็รับรองว่า คือเรามีทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง เรารู้ว่าลูกค้าและสปอนเซอร์ต้องการอะไร
ใช่
เพราะฉะนั้นติดต่อมาได้นะคะ
โอ้ยน่ารักอ่ะ ขอเสียงปรบมือหน่อยได้ไหมอ้อนขนาดนี้แล้ว สปอนต้องเข้าแล้วค่ะ พี่จุ๊บจิ๊บล่ะคะ
ก็จริงๆแล้วนะ <laughs> ก็พูดเกือบหมดแล้ว แล้วก็เราอยากฝากถึงสปอนเซอร์ทุกท่านที่กำลังจะเข้ามาเราเราพร้อมที่จะช่วยเต็มที่แล้วก็เอ่อพร้อมที่จะทำผลงานออกมาให้ดีที่สุด แล้วก็เต็มที่สำหรับปีแรกและปีต่อๆไปของเราอะไรแบบเนี้ยเรารู้สึกว่าปีหน้ามันแบบถ้าไม่ถ้าไม่ซื้อไม่ได้แล้วอะ
เนาะมันบัดได้มันต้องซื้อใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ห้ามพลาดต้องซื้อต้องอั้นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดองค์กรไหนนะคะทั้งภาครัฐเอกชนหรือว่าแบรนด์ต่างๆ ผลิตภัณฑ์ที่อยากจะเข้ามาเป็นร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ส่วนใหญ่เลยก็ได้ มาร่วมกันผนึกกำลังนะคะขับเคลื่อน Miss แล้วก็ Mister Supranational Thailand เนี่ยติดต่อมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นช่องทางกันให้นะคะ และนี่แหละค่ะคือ New Gen New เอ็น ดี ทั้งสองท่านค่ะที่มาขับเคลื่อนวงการนางงามสำหรับ Miss และ Mister Supranational Thailand ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ อ่ะมาขนาดนี้แล้วนะ Dream Team ของเราใช่ไหมเดี๋ยวเรามี Dream Team กันด้วยนะคะ เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะคะ หลังจากนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะเปิดตัว Dream Team ให้ทุกท่านได้ชมกันเลยค่ะ เพราะฉะนั้นขอเสียงปรบมือดังๆ ต้อนรับคุณคิมธีรศักดิ์ค่ะ และคุณกบธนพัฒน์ค่ะ